จาก EP ที่แล้วที่พิมบอกว่าน้ำมันสกัดเย็นเนี่ยมีสารดีๆอยู่ครบหมดเลย แต่มันไม่ตอบโจทย์ละ เพราะว่ามันไม่สามารถทนความร้อนได้แล้วมันมีราคาแพงกลิ่นแรงด้วยนะ ก็เลยเป็นที่มาของน้ำมันพืชผ่านกรรมวิธี ไอ้ขวดขวดที่เราซื้อใช้กันที่บ้านเนี่ยแหละ มันไม่ทนความร้อนใช่ไหมสารอะไรที่มันไม่ทนความร้อน เราก็กำจัดมันทิ้งไปเลยสิเราเอามันออกไปเลยกลิ่นแรงใช่ไหมเอาซับกลิ่นออกฟอกสีให้มันใสๆมันจะได้ดูสะอาดน่าใช้ไม่กลบกลิ่นอาหาร สรุปแล้วในขวดเนี่ยก็แทบไม่เหลือสารดีอะไรเลยนะคะ เป็นแค่น้ำมันเปล่าๆ ให้เราเอามาบริโภคกัน สะอาดใสแบบนี้ฟังดูดีใช่ไหมคะ ดูน่าใช้ แต่สิ่งที่หายไปคืออะไรบ้าง วิตามินอีธรรมชาติ สาร antioxidant ไฟโตสเตอรอลที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลหายไปหมดเลยนะ แล้วหายไปไหนอะเขากำจัดทิ้งไปเฉยๆหรอจริงหรือเปล่า ไม่จริงมั้งไถ่แบ้วทุกคนเขาไม่ได้เอาไปทิ้ง เขาเอามันไปขายพวกสารต่างๆ เนี่ยเขาเอาไปขายให้กับธุรกิจ supplement อาหารเสริมเครื่องสำอางได้ value มหาศาลบอกเลยว่าเป็น by-product ที่ทำเงินยิ่งกว่าตัว core product อย่างน้ำมันพืชเสียอีก หรือแม้กระทั่งสีที่เขาฟอกออกไปเนี่ยเขาเอาไปแยกได้อีก เอาไปขายเข้าเป็น ingredient ใน food industry ขายไปเป็นสีเบต้าแคโรทีนแคโรทีนอยด์นู่นนี่หลายอย่าง ก็เป็น by-product จากกรรมวิธีผลิตน้ำมันผ่านกรรมวิธีพวกนี้แหละค่ะ ที่เขาไม่ได้บอกคุณ